12 dreams for the Red Queen under crown of stone.
12 ความฝันเพื่อ ราชินีแดงใต้มงกุฎหิน
8 voracious beasts born from 8 restless nights.
8 สัตว์ร้ายจอมตะกละถือกำเนิดขึ้นในรัตติกาล
4 nails piercing the flesh of the sinner.
4 กรงเล็บเจาะเข้าที่เนื้อพวกคนบาป
One prayer for a summoning called by this song.
1 คำอธิษฐานปลุกให้ตื่น ขึ้นได้ด้วยเพลงนี้
'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London.
บางทีมันคือการนับถอยหลังสู่การ ถูกลืมเลือน ของลอนดอนที่แสนภาคภูมิใจ
'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death
บางทีมัน คือการเต้นรำ ครั้งสุดท้ายของ เธอโดดเดี่ยวเพื่อพบกับความตายและโรค
and pestilence.
ระบาด
Confronted by the eerie and unknown,
เผชิญหน้ากับเรื่องลึกลับและไม่ รู้จัก
mortals became desperate for answers.
มนุษย์ถูกผลักให้เข้าตาจนสำหรับคำตอบ
A flock's flight makes for an omen,
การต่อสู้ทำให้ เกิดลางบอกเหตุ
the falling of a star a dire presage.
ดาวตกแห่งลางสังหรณ์
Turning to priests for interpretation where there was no reason to be found.
ทุกอย่างหันไปหา นักบวช เพื่อให้ตีความแต่ก็ไม่มีคำตอบสำหรับ เหตุผล
When religion failed, men turned to science.
เมื่อ ศาสนาล้มเหลวผู้คนจึงหันไปหาวิทยาศาสตร์
I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war.
ฉันเห็นพวกเขาสร้างเมืองที่ไร้สาระเช่น นี้ สร้างเครื่องจักรเพื่อสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุด
New questions flourished as old answers withered.
คำถาม ใหม่พอกพูนในขณะ ที่คำถามเก่าแห้งเหี่ยว
What is darkness but lurking sun?
ความ มืดแบบไหนที่ไม่ใช่ การลับไปของดวงอาทิตย์
What is wall but enslaved stone?
กำแพงแบบไหนที่ไม่ใช่หินธาตุ
What is glass
กระจกแบบไหนที่ไม่ใช้ทรายที่ถูกทรมาน
but tortured sand? What is song but a call to arms?
เพลงแบบไหน ที่ไม่เรียกรวมพล
What is hate
ความเกลียดแบบไหนที่ไม่ใช่เหยื่อความรัก
but jilted love? What is life
ชีวิตแบบไหน
but death
ที่ไม่ต้องคอยความตาย
pending? Death.
ความตาย
Since the apple was plucked from the sacred tree,
นับตั้งแต่ แอปเปิลถูกเด็ด จากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ การที่ต้องตาย
mortality was believed to be God's
ได้ถูกเชื่อว่า
punishment,
คือการลงทัณฑ์ของพระเจ้า
a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars.
บ่วงแห่ง ความชอบธรรม ได้รักษามนุษยชาติ จากอำนาจลึกลับ
They were all so wrong.
พวกเขาทั้งหมดคิดผิด
Death is not a wicked thing,
ความตายไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย
nor sacred
หรือผลกรรมศักดิ์สิทธิ์
holy retribution. A true punishment
การลงทัณฑ์ที่แท้จริงคือการไม่เคยได้รับรู้ถึงจูบหวานๆ
would be to never know Awaken from the harshness
ตื่นจากความเกรี้ยวกราดและกำเนิดใหม่ครั้งที่สอง
and be born once more.
โอเคฮะบังคับได้แล้วนะครับตัวเอกของเราจะชื่อโจนาธานรีนะครับเป็นศัลยแพทย์หรือว่าหมอผ่าตัดนั่นเองนะฮะตัวเกมจะดำเนินอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับในช่วงที่ไข้หวัดสเปนระบาดหนักที่กรุงลอนดอนนะฮะตัวเอกก็เลยต้องกลับมาช่วยเหลือกรุงลอนดอนนะด้วยเทคนิคการถ่ายเลือดแบบใหม่นั่นเองครับก็เกมนี้นะเราจะสามารถเลือกที่จะรักษานะครับหรือว่าฆ่าเหยื่อก็ได้พูดง่ายๆคือเลือกเส้นทางการดำเนินเกมแล้วก็ทางจบได้นั่นเองนะครับ คอแห้ง คอแห้งเหลือเกิน โจนาธาน พี่ชายสุดที่รักของฉัน พี่ทำอะไรลงไปแมรี่ ไม่ ไม่ แมรี่ แข็งใจไว้
Hold on. Please, hold on.
ได้โปรดแข็งใจไว้ แมรี่แมรี่ ไม่ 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 ฉันทำอะไรลงไป ความสยองนี่ มันคือฝันร้าย แกฆ่าเธอแกคือสัตว์เดรัจฉาน
No!
ไม่ ได้โปรดเดี๋ยวก่อนให้ผมได้อธิบายฆ่ามัน
Please, a moment, let me explain. These patrols are after me.
พวกยามกำลังไล่ตามฉัน
No, no, don't shoot!
โอเคฮะโกยแดกเลยครับตอนนี้
This is a nightmare.
นี่มันคือฝันร้าย โอเคแต่ ตอนนี้เราวิ่งไปก่อนนะครับ
I need to get out of here.
เราต้องออกไปจากนี่นะฮะมา โอเคฮะเราต้องไปทางไหนไม่รู้นะครับตอนนี้
This can't be.
โดนไล่ยิงแล้วนะครับ เอากำแล้วข้างหน้าทางตัน เอ้ยโอ้โหเลี้ยวขวาเลยครับตัวเอกบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาร้ายนะตอนนี้ โอเค
What's going on?
กระโดดลงไปเลยครับปึ๊บ เริ่มเรื่องมาก็ทุกอย่างแบบสับสนมากเลยนะฮะ
Oh, Mary. What have I done?
ผมทำอะไรลงไปนะครับ
What's all this about?
โอเคเฮ้ยนี่คืออะไรฮะ อ๋อเราสามารถโจมตีได้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะใช้เกจ stamina ในการตีนะฮะในการใช้โจมตีนะครับมาลองดูฮะ โอเคเอาล่ะตอนนี้ฉันปกป้องตัวเองได้แล้วมา เฮ้ยโอ้โหโอเคล็อกเป้ามา นายเป็นใครถอยไป
Stay back!
ไม่ถอยใช่ไหม เตือนแล้วนะยิงนี่นะฟัน สวยครับเรียบร้อย แตกหนึ่ง
But you left me no choice.
โทษทีแต่นายทำให้ฉันไม่มีทางเลือก เอาละ จะบอกว่าเป็น Vampyr โดนยิงไม่ตายก็ไม่ได้นะฮะเลือดลดนะฮะไม่โดนยิงเมื่อกี้ นายเป็นใคร โอเคฮะอ๋อสอนเรื่องดอทมา เตรียมตัวหลบครับตั้งการ์ดสักแข่งโป๊ก มาเพื่อน เข้ามา เร็วสิครับ ฮึบมาแล้วโอเคเอาฟัน สวยเรียบร้อยแตกอีกหนึ่งครับโทษทีนะเพื่อน แต่มันต้องทำข้างหน้ามีสองครับมา อ๋อโอเคฮะล็อกเป้าแล้วเปลี่ยนเป้าได้โอเคงั้นเราไปใส่ตัวหลังก่อนเลยฮะมา ยิงปืนใช่ไหม เจ็บนะเนี่ยโอเคครับ เรียบร้อยทีนี้ก็ตัวหลัง โอ้โหไม่ทันดอทไม่ทันไม่ได้ล็อกเป้ามาครับโอเค เรียบร้อย GG ฮะ โอ้โหสุดยอดมาถึงก็มูดูเดือด โอเคอ๋อโอเคครับออกประตูนี่ฮะมา let's go ครับ
I mean you no harm.
ผมไม่ได้มีเจตนาร้าย
I need help.
ผมแค่อยากให้ช่วย
Die, you fucking leech!
ตายสายตัวดูดเลือด
Please,
ได้โปรด ฟังผมก่อน
listen to me. I can't make any sense of this.
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันแปลกๆหุบปากไอ้สัตว์ร้าย
Beast! Who are you? What is this all about?
นายเป็นใครทั้งหมดนี่เป็นเรื่องอะไร
What in God's sake?
นี่มันอะไรกันเนี่ย
Still a job.
พระอาทิตย์จะจัดการส่วนที่เหลือเอง
Leave me!
อย่ายุ่งกับฉัน อ๋อโอเคฮะ
Feels like it's burning me to the bone.
พระอาทิตย์รู้สึกเหมือนโดนเผาไปถึงกระดูกอ๋อเป็นเรื่องความเสียหายรุนแรงเพราะเมื่อกี้ตัวเอกเราเหมือนแขนไปโดน แสงแดดไงก็คือองค์ประกอบพวกไฟจะสร้าง damage รุนแรงกับเรานะฮะลดความเสียหายได้ด้วยการเพิ่มเกจเลือดให้มันเยอะขึ้นนะครับ
I need to find somewhere to hide.
โอเคฮะ โอเคต้องหาที่ซ่อนมาแล้วระบบ sprint โอเคครับเดี๋ยวแป๊บ นึง
Let me go!
โอเคเรียบร้อยไป sprint อะไรจะทำอะไรเพื่อนขอโทษ I'm sorry
I need to find shelter.
โอเคต้องหาที่หลบภัยฮะ
It's locked.
บ้าเอ้ยประตูล็อกอีก นี่ไงโอเคที่หลบภัยเจอแล้วครับมาเข้ามาเลยฮะปึ๊บ
Is anybody there?
มีใครอยู่ไหม
What is this?
ที่นี่มันอะไรกัน
Place seems
ที่นี่ดูเหมือนจะร้าง
abandoned. I should be safe enough here.
อยู่ที่นี่คงจะปลอดภัยพอ โอเคครับ อันนี้อะไรเอ่ย พี่ชาย พี่ทำอะไรลงไป
Mary!
แมรี่ แมรี่
Mary! Mary,
แมรี่
I'm sorry.
พี่ขอโทษ ไม่ว่าใครที่ทำเรื่องนี้กับเรา
Whoever did this to us, I will find.
พี่จะหาตัวมันให้เจอ โอเคฮะมาสำรวจกันต่อดีกว่าครับ โอ้โคตรเท่เลยจับอะไรก็เป็น cutscene หมดขวามือนี่มีแวบๆครับ อ๋อได้เงินนะฮะเงินชิลลิ่งครับค่าเงินของประเทศอังกฤษเนี่ย ตรงนี้มีอะไรให้อ่านปึ๊บ อ๋อเป็นของสะสมนะครับโอ้โหโคตรยาวเลยเป็นเรื่องของไฟและดวงอาทิตย์นะฮะขอไม่อ่านได้ไหมเนี่ย กำไม่อ่านไม่ได้ครับมันเป็นข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Vampyr ฮะซึ่งไอ้ที่เราได้มาเนี่ยมันคือจุดอ่อนของตัวเราเองนะครับฉะนั้นเดี๋ยวขออ่านก่อนเลยแล้วกันฮะว่าจุดอ่อนของเราคือยังไงนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟและดวงอาทิตย์นะครับก็คือตัวดูดเลือดหรือว่า Vampyr เนี่ยจะไม่กลัวพระอาทิตย์หรือว่าไฟนะครับเพราะว่าพวกมันจะไม่ถูกเผาจนกลายเป็นไฟหรือว่าขี้เถ้านะฮะต่อให้มันอยู่ใต้แสงแดดในยามกลางวันนะครับแต่ว่าพวกมันเนี่ยก็ยังเจ็บปวดอยู่ดีนะครับ ไอคนเขียนเนี่ยได้ลองมัด Vampyr ติดกับต้นไม้นะฮะเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะครับปรากฏว่านะครับผิวของมันแค่ดำคล้ำนะฮะเหมือนถูกไฟไหม้จากภายในดวงตาและเนื้อของมันเนี่ยละลายถึงจะเหลือแค่กระดูกนะครับมันก็ยังส่งเสียงร้องเพื่ออยากจะหลบหนีตลอดทั้งวันนะครับถึงแม้ว่าจะเหลือแค่ซากแห้งๆเนี่ยแต่มันก็ฟื้นตัวขึ้นหลังพระอาทิตย์ตกนะครับฉะนั้นเขาก็เลยลองตัดหัว Vampyr เพื่อฆ่ามันดูนะฮะแล้วก็พยายามทดสอบแบบเดียวกันกับไฟดูปรากฏว่านะครับไฟเนี่ยได้สลาย Vampyr กลายเป็นขี้เถ้าแล้วก็ฟื้นตัวไม่ได้ขึ้นอีกเลยนะครับฉะนั้นไฟคืออาวุธนะฮะ โอเคพอเข้าใจแล้วครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยไฟนะครับคืออาวุธที่จะฆ่า Vampyr เนี่ยแต่ว่าแสงแดดอาจจะทำให้แค่เราแค่ทรมานนะครับ โอเคฮะมา โอ้โหแล้วตรงนี้คืออะไรครับเหมือนก็จะเป็นซาก Vampyr หรือเปล่าครับเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ เดี๋ยว
This one's dressed up fancy.
ไอคนนี้แต่งตัวดูดี
Let's run through his pockets.
ลองค้นกระเป๋ามันดูสิ
Picking the dead's pockets, are you serious?
ค้นกระเป๋าคนตายนี่เอาจริงเหรอเนี่ย
I still have rent to pay.
ฉันยังค้างค่า เช่า
He's got no more responsibilities.
ส่วนเขาไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบแล้ว
What's this?
นี่ไง
Gold watch.
นาฬิกาทองคำ
Beautiful it is.
มันสวยมากเลยเรามาหากันต่อเถอะ
We
แล้วเรามาแบ่งกัน
<laughs> I suppose
ฉันว่าเราเนี่ยเริ่มเหมือนสัปเหร่อแล้วนะ
Now,
เอามันโยนทิ้งได้แล้ว
That's impossible.
เป็นไปไม่ได้ อ๋อเหมือนกับว่าตอนนี้เวลาเราเจออะไรบางอย่างนะครับของอะไรบางอย่างเราก็จะนึกถึงนะครับอดีตของตัวเราที่ผ่านมานะแต่ว่าผมเข้าใจว่าบ้านหลังนี้มันไม่ใช่บ้านของตัวเอกนะครับเพียงแต่ว่าเหมือนกับเราเจออะไรบางอย่างแล้วมันก็ทำให้นึกถึงอดีตนะฮะอย่างเช่นเจอรูปภาพก็นึกถึงเหตุการณ์ที่ฆ่าน้องสาวตัวเองนะครับ แล้วตอนนี้ คือผมไม่ชัวร์ไงหน้าเนี่ยเหมือน Vampyr นะแต่ไม่รู้ว่าเป็นตายเพราะโรคระบาดหรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมว่านี่มันอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วก็มีโรคระบาดด้วยฉะนั้นบ้านเมืองก็จะดูยุ่งเหยิงนิดนึงนะครับ โอเคฮะเรามาสำรวจกันต่อข้างบนมีของให้โดครับสวย มาดูนะครับอ้าวมีกระจกนะครับ12 ความฝันเพื่อราชินีแดงที่หลับไหลใต้มงกุฎหิน เธอยังคงอ้อยอิงได้อีกไม่นานตาของเธอขาวเหมือนกระดูก คำอธิษฐานปลุกเธอให้ตื่นขึ้นได้ด้วยบทเพลงแห่งลางบอกเหตุ เด็กที่ตื่นจากความมืดได้กลิ่นเส้นทางของเขา แกเป็นใครแกพูดถึงเรื่องอะไร
No!
ไม่
No!
ไม่
I still have so much to accomplish.
ฉันยัง มีเรื่องอีกมากที่ต้องทำ
I still have so much left that needs doing.
ฉันยังมี อีกหลายอย่างที่ ต้องทำ คือในความหมายอันแรกเนี่ยหมายถึงแบบ ไม่น่ารีบตายนะแต่ความหมายที่สองคือแบบมีหลายอย่างที่ต้องทำละตอนนี้เพื่อหาคำตอบนะครับ ตรงนี้มีอีกศพหนึ่งฮะ
Johnny, this one's lost.
จอนนี่เขาตายแล้ว เราต้องไปแล้วเดี๋ยวนี้
We need to leave. No!
ไม่ ยังมีเวลา
There's time. I can save him.
ฉันช่วยเขาได้
That's the enemy coming!
พวกศัตรูกำลังมา
The orders are to evacuate the hospital!
หน่วยแพทย์ต้องอพยพไปโรงพยาบาล
Done.
เสร็จแล้ว เขาจะรอด
He'll live. And now what?
แล้วไงต่อ
We fight.
เราจะสู้
Killing is a hell of a lot easier than healing.
การ ฆ่ามันง่ายกว่าการรักษา
No,
ไม่
it never got easy.
มันไม่เคยง่าย โอเคครับเหมือนพระเอกจะเช็คว่าเป็นอะไรตายนะสรุปก็คือยิงตัวตายนะครับได้ปืนมาด้วยเหรอโอเคฮะมา ว้าวอัปเกรดได้ด้วยปืนมีหลายขั้นมากเลยนะครับอ๋อต้องหาไกกับสปริงนะฮะในการอัปเกรดปืนกระบอกนี้ก่อนนะครับเลเวล2นะฮะ สำหรับคำว่า the order เมื่อกี้นะฮะในความหมายของตัวเอกที่คุยเมื่อกี้นะครับ มันไม่ได้หมายถึงคำสั่งหรือว่ากฎระเบียบนะฮะแต่หมายถึงบุรุษพยาบาลก็ได้นะครับ โอเคเป็นไดอารี่ที่ยาวเฟื้อยเลยขอไม่อ่านแล้วกันนะฮะก็ต้องขึ้นอยู่กับเขาเรียกรูปประโยคแล้วกันนะฮะว่า the order เนี่ยประมาณไหนนะซึ่งในความหมายเมื่อกี้ก็คือหมายถึงพวกบุรุษพยาบาลนั่นเองครับ
This makes no sense.
นี่มันไม่สมเหตุสมผล
None of it.
ไม่เลย
No sense at all.
เรื่องทั้งหมด
It's a nightmare.
มันคือฝันร้าย
That's it.
ใช่แล้ว
So be it.
ช่างหัวมัน
Rational thinking.
มีแค่ความสมเหตุสมผลเท่านั้น โอเคฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแวมไพร์นะครับสำหรับค่ายนี้นะเคยฝากผลงานมาแล้วกับเกม Remember Me กับ Life is Strange นะครับก็คือค่ายเดียวกันนั่นเองฮะ ฉะนั้น gameplay เนี่ยมันก็จะได้อยู่นะครับแต่ว่าจุดเด่นของค่ายนี้ก็คือเรื่องของเนื้อหาแล้วก็เรื่องราวครับ Let's go ฮะ
This is absolute madness.
นี่เป็นฝันร้ายแน่นอน
I've lost touch with
ฉันสูญเสียประสาทสัมผัส มันคือฝันร้าย เมื่อดวงจันทร์ที่กำลังบ้าคลั่ง ที่ทำให้แสงของดวงอาทิตย์กลายเป็นแสงสะท้อนที่มีสีเลือด มาแล้วครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิวัฒนาการนะฮะอ๋อต้องมาที่บนเตียงเพื่อมา up skill Vampyr โอเคฮะเข้าใจแล้ว มีอยู่ skill เดียวให้ up เลยนะฮะมาลองมาดูกันครับ เป็น skill ที่ชื่อว่า autophagy นะฮะหรือว่าเป็นการกลืนกินเซลล์ของตัวเองนั่นเองครับคือจริงๆแล้วการกลืนกินเซลล์ของตัวเองเนี่ยเป็นกระบวนการฟื้นฟูตามธรรมชาตินะครับซึ่งมนุษย์เราเนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะแต่จะเป็นระดับเซลล์นะมันจะเป็นกระบวนการที่ทำลายแบคทีเรียหรือว่าไวรัสในร่างกายนั่นเองครับเขาว่ากันว่านะฮะการกลืนกินเซลล์ของตัวเองเนี่ยจะทำให้อายุยืนนะครับฉะนั้นวิธีการง่ายๆนะที่ผมแนะนำก็คือการออกกำลังกายครับแต่ว่านะฮะในความหมายของ skill นี้นะครับก็คือ Vampyr นะครับจะเปลี่ยนเอาพลังเลือดเนี่ยมาเป็นพลังในการ heal นะครับรักษาบาดแผลฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะฮะเส้นประสาทแล้วก็กระดูกนั่นเองครับซึ่งแน่นอนฮะมันจะทำให้เหล่านักล่า Vampyr เนี่ยเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะ heal ตัวเองได้นะครับคือรักษาตัวเองอ่ะจาก skill นี้นะครับโอเคฮะมา up กันเลยดีกว่าฮะเพราะมันมีอยู่ skill เดียวนะครับ let's go ฮะ เรียบร้อยครับ โอเคต้องกดออกมาอ๋อทีนี้ก็มาเป็น skill ฝั่งโจมตีครับโอ้โหอันนี้ไม่ยากเลยฮะระยะสั้นครับผมเห็นละนะฮะมันเป็น skill เล็บข่วนนะครับอันนี้ระยะไกลฮะปาเลือดไปเป็นหอกนะครับหอกเลือดนะฮะหอกเลือดปาเลือดออกไปเป็นหอกอันนี้เป็น Shadow Mist ครับโอ้โหอันนี้น่าสนนะฮะระยะประมาณ2เมตรนะครับเป็น skill เดียวกับที่ผมเอามาทำ cover เฟซแฟนเพจนะครับนี่ฮะ ก็คือ Vampyr เนี่ยจะสร้างเงารอบเหยื่อนะครับหลังจากนั้นจะมีการนับเวลาถอยหลังเพื่อเกิดการระเบิดนะครับซึ่งการระเบิดจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะของ skill นะครับ ด้วยอะไรสักอย่างที่เหมือนกับหอกไว้ทิ่มแทงนะครับก็สามารถใช้ความสามารถนี้เพื่อจัดการกับศัตรูที่อยู่เป็นกลุ่มในระยะไกลได้นั่นเองฮะโอเคครับ เหมือนมันจะสร้างอะไรบางอย่างพุ่งขึ้นมาจากพื้นเพื่อเสียบนะครับ มันจะใช้เลือดนะถ้าจะไม่ผิด โอเคครับเรียบร้อยต้องกด confirm ด้วยนะครับโอเคปะลุยฮะ ได้มาแล้วนะครับ2 skill เลยตอนนี้ skill heal กับ skill โจมตีนะครับแต่ตอนนี้ผมเลือกที่จะใช้ Shadow Mist ก่อนเนี่ย skill อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
Voice in my head.
เสียงนั่นในหัวฉัน
If I'm not mad, then
ถ้าฉัน ไม่ได้บ้างั้นก็มีใครสัก คน
must belong to the one who made me
ทำแบบนี้กับฉัน
what I am.
ฉันกลายเป็นอะไร
I must find him to understand
ฉันต้องหาเขาเพื่อเข้าใจว่าฉันกลายเป็นอะไร
what I have become.
โอเคตอนนี้เหมือนกับเราจะมีภารกิจมาแล้วนะครับนี่ฮะ ให้ไปยังจุดที่เรียกว่า North Bank นะครับ โอเคนี่ไงมีจุด quest ขึ้นมาแล้วครับเป็นตัว Y นะฮะ เดินไปตามจุดเลยนะครับ อาจจะต้องลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เฮ้ย แล้วศพไปไหน <laughs> เฮ้ยศพที่นอนอยู่ตรงนี้หายครับอ้าวกำ แต่เหมือนจะมีรอยเลือดโดนลากมาอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วอะไรครับ อะไรอ่ะ
These people want me dead.
อ๋อคนพวกนี้อยากให้ฉัน ตายฉันต้องรีบไป
I need to leave now.
อ๋อมันจะพังประตูเข้ามาแล้วครับไปดีกว่าครับ let's go ฮะเมื่อออกทางนี้เลยนะครับ นั่นไงตัวดูดเลือดทางนี้ อ๋อโอเคมา เฮ้ยนี่ไง เคบิงนี่ด้วยเอาแล้วงานนี้มันแน่นอน โอ้โหสุดยอดเลย
My head's spinning.
โอเคครับนี่หัวฉันกำลังหมุนมาแล้วนะครับ โอเคฮะเราไปทางไหนต่อครับมีประตูทางนี้ไปได้ไหม
I cannot enter.
ไปไม่ได้ครับโอเคประตูมันล็อกงั้นแสดงว่าต้องลงข้างล่างนะครับ เอาแล้วบลิงได้อย่างนี้ มี skill แล้วด้วยมันแน่นอนครับ
It's locked.
อ้าวยังล็อกอยู่กำแล้วไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรครับมีคนนอนตายโดนอะไรเสียบหน้าอกไม่รู้ฮะ เก็บ อ๋อมันเก็บได้อ๋อเป็นเรื่องเกี่ยวกับ off hand weapon นะครับก็คือเวลาโจมตีจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะฮะแล้วก็ใช้ stamina ในการ มันจะกินเกจ stamina พูดง่ายๆประมาณนี้นะฮะ โอเคครับนี่ไงสามเหลี่ยมนะครับ เป็นการใช้ลิ่มนะฮะสี่เหลี่ยมเป็นการใช้ดาบโอเค แสดงว่าเกมนี้เวลาเราจะ โจมตีเนี่ยมันจะใช้เกจ stamina นะครับฉันยัง
I'm still in Southwark.
อยู่ใน Southwark นะฮะฉันต้องไปที่
I must reach the West End.
West End
Go back home.
กลับไปบ้าน โอเคครับ แล้วไปทางไหนฮะซ้ายมือเหมือนจะไม่ใช่ชักดาบออกมามีคนอยู่ใกล้ๆใช่ไหมศัตรูยิงแล้วโอเคเดี๋ยวรู้เรื่องอ๋อเป็นเรื่องระบบ stun ครับปักลิ่มเมื่อ stun นะฮะโอเค มากดสามเหลี่ยมนะครับ let's go ปักลิ่มเข้าไป อ๋อแล้วก็เป็นการกัดครับจะเป็นการดูดเลือดฮะเพื่อเอาเลือดมาใช้ skill แล้วก็เอามาฮิวให้กับตัวเองได้นั่นเองครับโอเคมา กรูดเลือด อ๋อเพิ่มเกจข้างล่างครับเอาแล้วทีนี้ใช้ skill ได้แล้วฮะมา สวย
Strength I never knew I had.
โอเคครับความแข็งแกร่งที่ฉันไม่เคยมีมาก่อน อ๋อเราต้องดูดเลือดเพื่อเพิ่มเกจด้านล่างนะครับเพื่อมาใช้ skill เนี่ยส่วนเกจสีเหลืองคือเกจ stamina ใช้โจมตีเข้าใจแล้วมาเด้ทีนี้ก็มันๆได้ดูดเลือดหน่อย โอเคเดี๋ยวมาแล้วเอาละพอได้แล้วครับ skill ไป Shadow Mist ตายสองเลยสุดยอดเอาเลยทีนี้เหลือตัวยิงปืนอะไรอะไรอะไร มาดิตอกลิ่ม ดูดมาเข้าไป บับ ยังไม่ต้องหิวมั้งตายเลยดีกว่าอ๋อมันจะเป็นการ อ๋อดูดเลือดมันจะแบบ
Every fiber of my being is on fire.
รีเลือดขึ้นมาหน่อยๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นอาจจะไม่ต้องใช้ autophagy นะครับโอเคมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่ ตัวเวล3สูสีเลยดิอย่างนี้สูสีอะไร เนี่ยอะไรเรียบร้อยเนี่ยกัด เอาแล้วครับมาอ๋อตอนกัดก็เป็นการพัก stamina ด้วยนี่ผมต้องพยายามศึกษาตัวเกมเนี่ยอะไรอย่าพึ่งใจเย็น Shadow Mist โอ้เกือบตายโอเคฮะน่าจะฟันตายเลยมั้งเนี่ยสวยครับทีเดียวแตก
My strength.
ดูเรื่อง
My reflexes.
โอเคครับ ความแข็งแกร่งปฏิกิริยาแบบนี้
Human anymore.
ฉันไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว แล้วก็มีของให้โดไหม โอเคก็ดูว่าไม่มีของให้โดโอ้โหไม่งั้นนี่จะงานหยาบเลยนะฮะ โอเคครับเอาละทีนี้เริ่มจะเข้าใจแล้วครับว่ามันเล่นยังไงนะครับ สุดยอดเอาแล้ว โอเคหมดแล้วนะครับอ่ะบิงได้ตรงนี้โอเคแค่ขึ้นเรือมาเฉยนะครับ เอาละฮะไว้ยังไงเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อใน part หน้าแล้วกันนะครับเริ่มจะเข้าใจตัวเกมมากขึ้นแล้วส่วนนะฮะแนวทางการเล่นเนี่ยเหมือนที่บอกครับมันสามารถเลือกได้ว่าเราเนี่ยจะออกแนวแบบคนดีเน้นรักษาหรือว่าเป็นคนเลวเน้นฆ่าล้างบางนะครับยังไงก็ลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันต่อใน part หน้าฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันสวัสดีครับ bye ครับ